สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ว่าสติจะพาทุกคน มาเลาะเบิ่ง นักท่องเที่ยวคือเก่าเนาะทุกคนมาเบิ่ง ก็หน่อยได้ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของนักท่องเที่ยวเนาะเป็นหยังประเทศไทยคือแบบได้รับความนิยมเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะ เยาวราชพี่น้อง คนหลายคักหลายแน่เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวชาตรีเด้อพี่น้องนี่คือประเทศไทยเนาะทุกคนเป็นประเทศที่ คับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยว นะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ อุดมสมบูรณ์เป็นเมืองแห่งรอยยิ้มก็ว่าได้เนาะบ่แปลกใจที่นักท่องเที่ยวแบบมากอะติดใจจริงๆนะ คนหลายครับ เมื่อร้านนี้โคตรขายดีเลยพี่น้อง คนหลายแห่งพี่น้องย่างลำบากเลย ของกินอาหารทะเลยังแบบ สุดยอดอะ โอ้ ยาวไปหมดเลย ถนนเยาวราชหรือว่าไชน่าทาวน์เนาะทุกคน ก็เปรียบเสมือนแบบว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อขึ้นเสียง สำหรับเยาวราชเลย คนหลายแฮง คนแน่นก็เลยย่างลำบากทุกคน โอเคไปบอสตีสิพาทุกคนย่างเขาถนนแปลงน้ำเนาะบอสตีก็จะไป MRT แล้วเนาะคนหลายดีของกินก็หลายทุกคน ของกินเนี่ยบ่ให้บอกเลยขับทางเลยนะ ไป สตีจะ ไปฟัง ถนนแปลงน้ำเนาะทุกคน ทางนี้บ่ไหวแห้งคนหลายก็ดอ สู้บ่ไหว เยาวราช คนหลายแห่งเลย ทุกคนเบิ่ง ที่สุดของที่สุด แล้วก็ของที่สุดอีกที่หนึ่ง คนหลายดี คนหลายแห่งย่างก็ต้องระวังรถเลยทุกคน ทุกคน ไปลุย ไปถนนแปลงน้ำต่อเนาะทุกคน แต่ละบอนแต่ละ แยกแต่ละซอยของเยาวราชเนาะ เต็ม คือประเทศไทยเนี่ยคับคั่งแห้งนักท่องเที่ยวเนาะ แบบคือแบบ ใครได้มากอะซ้ำเนาะดีใจซ้ำเลยขึ้นสวรรค์แบบเฮลั่นเลยนะประมาณเนี้ย ข้าวต้มปลายำสามแซ่บ คนร้ายขนาดเลย นั่งเต็มทุกโต๊ะ หัวจระเข้ ฝรั่งเห็นหัวจระเข้ What the fuck <laughs> สุดยอด นี่เจ้านี่ดังทุกคนแรงน้ำหูฉลามลังนก ร้านดังเลยทุกคน คือคืนขับข้างแห้งทุกคน เห็นแล้วก็แบบ เงินเนี่ยทำเสียเอาเลยนะประเทศไทย หมา น้องหมาน่ารัก มีหมูกระทะแปลงน้ำเนาะทุกคนเนาะแบบบรรยากาศ ดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบชิลๆเลย ฝรั่งกำลังมาเที่ยวแนวขับขังขับไข่แบบนี้แน่เนาะ สุดยอดเลย
เข้าซอยที่แดงเนี่ย
สุดยอดเลยถั่วลิสงเตาถ่านนะครับผม โอเคนี่ก็เป็นMRT วัดมังกรนะทุกคนก็สามารถเดินทางมาแบบง่ายๆเลย คือคนมาง่ายมันมี MRT มันมีรถไฟฟ้าแต่ละสายมาแล้วมันก็เลยแบบมาง่าย สุดยอดเลย มีแต่นักท่องเที่ยวมา
Xíu mình đi tuk tuk về thì cỡ tầm bao nhiêu xe?
เป็นทางลง MRT นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้บาสตีก็ขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปละบ๊ายบาย